ฝรั่งบอกเมืองไทยไม่มี ถ้าเวียดนามอยากจะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวก็ควรจะเอาไทยเป็นแบบอย่างได้แล้ว ชาวเวียดนามขอโทษนักท่องเที่ยวหลังจากไปเวียดนามแล้วถูกเบี้ยว เรื่องนี้มันเริ่มมาจากในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในเวียดนามนะครับ กลับกลายเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติก็พูดถึงประสบการณ์การถูกเบี้ยวในเวียดนาม และมันไม่ได้จบที่เวียดนามนะก็จะถูกพูดถึงเปรียบเทียบกับไทยด้วย ก็ด้วยความที่นักท่องเที่ยวก็อาจจะเคยมาไทยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าที่เมืองไทยไม่มีปัญหาแล้วก็มองว่านั่นคือตัวอย่างที่ดี เวียดนามควรจะเอาอย่างนะประเทศของคุณก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน แต่ควรจะทำได้มาตรฐานแบบไทยเลย โดยก็เริ่มจากความเห็นจากคุณลีอาโวฟี่นะครับเธอเล่าว่าฉันเช่ามอเตอร์ไซค์ในเวียดนาม เพื่อทดลองขับขี่ในประสบการณ์ที่แปลกใหม่กะจะสัมผัสประสบการณ์แบบนั้น อันที่จริงในไทยเราก็เคยทำนะ แล้วก็ขับขี่ทั่วประเทศไทยเป็นเวลากว่า 10 วันไม่มีปัญหากับใครอะไรใด ๆ เลย แต่ในเวียดนามมันหายไป หมายถึงว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เราเช่ามามันหายไปตั้งแต่เช้าวันแรกที่เราตื่นมา หลังจากที่ฉันและสามีจอดมันไว้ใกล้ๆ ก่อนที่จะเข้าไปพักในบริเวณที่พัก เราตื่นมาพบกับความตกใจ คือการออกไปเที่ยวในวันนั้นแผนทั้งหมดต้องหยุดลงเลยทีเดียว เพราะเราต้องใช้เวลาไปตามหาว่ามอเตอร์ไซค์มันหายไปได้ยังไง สุดท้ายก็มาพบว่าคนที่เอาไปก็คือคนที่ให้เราเช่ารถคันนั้นนั่นแหละ มันทำให้เรางงมากๆเลยว่าทำไมเขาถึงเอารถกลับไปก่อนทำไมเขาถึงไม่บอก แล้วทำไมถึงเอารถกลับไปได้ทั้งที่มันยังไม่ครบกำหนดเวลาที่เราเช่าเลยนะสำหรับเรื่องนี้ในเมืองไทยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างถ้าคุณไปทำรถของพวกเขาเป็นรอย และพวกเขาก็อาจจะเรียกค่าเสียหายกับคุณแต่เวียดนามเนี่ยมาแปลกชนิดที่คาดไม่ถึงเลย คาดไม่ถึงคือไม่มีค่าปรับไม่ได้เงินคืนด้วย เพราะเจ้าของร้านเขาเอารถกลับไปแล้ว แล้วก็ไม่แจ้งเรา ทางฝั่งของไกด์ชาวเวียดนามนะครับ ไกด์นำเที่ยวที่อยู่ในกลุ่มนี้เขาก็เข้ามาให้คำแนะนำก็บอกว่า ถ้าเป็นอย่างที่คุณพูดถึงนะคุณควรไปที่สถานีตำรวจเลย แล้วก็ควรแจ้งไปซะว่ามีคนทำแบบนี้กับคุณ คุณสามารถให้พวกเขาช่วยจัดการให้ได้ เพราะสิ่งที่เจ้าของร้านคนนั้นทำไม่ต่างอะไรจากการเอาเงินของคุณไปโดยที่คุณยังใช้บริการไม่ครบตามที่ตกลงเอาไว้ โดยทางคุณลีอานะครับก็เข้ามาตอบว่า ฉันแค่ไม่อยากเกิดปัญหาอะไรใด ๆ แต่ฉันและสามีเราก็เลยตัดสินใจ ตัดแผนการเดินทางในเวียดนามด้วยมอเตอร์ไซค์ออก เพราะเกรงว่าจะพบเจอกับสถานการณ์ในลักษณะนี้อีก ต้องบอกว่าเมืองไทยไม่มีปัญหาเลย เราทำแบบนั้นที่เมืองไทยขับขี่กันสนุกมากๆเป็นเวลากว่า 10 วัน แต่ที่เวียดนามยังไม่เริ่มต้นวันแรกเลยแผนทั้งหมดก็ล่มโดยทันที แต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับคุณลีอาเขาก็เล่าต่อว่า เรายังได้เจอกับเหตุการณ์อื่นๆที่เมืองไทยไม่มี และก็คาดเดาไม่ได้ในเวียดนามทำไมเวียดนามถึงได้แตกต่างกัน บ่อยครั้งแท็กซี่จะไม่ค่อยทอนเงินกับเรา นั่นเท่ากับว่าถ้าไม่อยากถูกเอาเปรียบ เราต้องหาทางเตรียมเงินให้มันพอดี ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากทุกครั้งนะ ในประเทศไทยเราไม่เคยเจอการปฏิเสธการทอนเงินแบบตรงไปตรงมาอะไรขนาดนั้น แม้แท็กซี่ไทยตามแหล่งท่องเที่ยวจะมีราคาที่สูงกว่าในเวียดนามนะ แต่บอกได้เลยว่าคนไทยจะไม่เอาเปรียบอย่างตรงไปตรงมา และการบริการจะทำได้ดีกว่ามาก โดยเรื่องแท็กซี่ไม่ทอนเงินนะครับทำให้ชาวต่างชาติหลายๆคนก็เหมือนกับว่าจะมีประสบการณ์ร่วม บางคนก็มองว่าแท็กซี่เมืองไทยนะครับแพงกว่าก็จริง แต่ก็ยอมจ่ายได้ เพราะคนขับเป็นกันเองสุภาพและก็พูดดีมากๆ บางคนนะครับก็มองว่าเวียดนามควรจะมีกลยุทธ์ทางการขายที่ดีกว่านี้นะ ไม่ใช่ว่าปฏิเสธไม่ทอนเงินเลยอะไรขนาดนั้น เมืองไทยพวกเขาเสนอขายเก่งมากๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกยอมจ่ายได้ แต่เวียดนามบ่อยครั้งจะเจอกับคนที่ตีมึนแล้วก็รับเงินของเราไปเลย แบบนี้ผมคิดว่าเวียดนามจะไม่สามารถสร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวได้ การท่องเที่ยวของไทยสามารถทำเงินได้มากกว่าก็เพราะบริการที่ดีกว่าด้วย ในขณะที่เวียดนามพยายามเสนอราคาถูกอยู่เรื่อยไป แต่ถ้ามันราคาถูกแล้วยังต้องทำให้ผิดหวังอยู่แบบนี้ ผมคงเลือกเมืองไทยดีกว่า โดยความเห็นอื่นๆนะครับ ก็เข้ามาบอกว่าเวียดนามถูกกว่าไทยจริงนะ แต่บ่อยครั้งก็ต้องแลกกับสถานการณ์ที่อาจจะทำให้หงุดหงิด การต่อรองอะไรต่างๆที่เข้ามา ถ้าต้องเจอแบบนั้นอยู่ตลอดผมคงเลือกเดินทางเฉพาะไทย ขณะที่ทางฝั่งของชาวเวียดนามนะครับ ก็ได้เข้ามาตอบแล้วก็เข้ามาอธิบายเนี่ยเขาก็บอกว่า หากคุณไม่ได้ทวงถามเงินทอนบางคนพวกเขาจะเข้าใจแค่ว่าเป็นการให้ทิป อย่าเข้าใจผิดไปไม่ใช่ทุกคนที่จะพยายามเบี้ยวคุณต้องขอโทษมากๆเลยนะสำหรับสถานการณ์ที่น่าอึดอัด แต่คุณต้องบอกพวกเขาแล้วก็ยืนยันให้ได้ว่าต้องทอนเงิน แต่ถ้าไม่ได้ผลจริงๆอันนั้นก็แล้วแต่บุคคลแล้วแหละ ผมอยากจะบอกว่าก็คิดซะว่าให้ทิปในการบริการเขาไป โดยชาวเวียดนามอีกคนนะก็เข้ามาให้ความเห็นอีกด้านก็บอกว่า ในอเมริกาคุณยอมจ่ายทิปได้ เพราะที่นั่นบังคับว่าต้องจ่าย ในไทยคุณก็ยอมจ่ายได้โดยที่คนไทยก็ไม่ได้บังคับ แต่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพอเป็นเวียดนามแล้ว คุณถึงต้องการที่จะไม่ให้ทิปให้ได้ ทำไมเป็นเวียดนามแล้วมันต้องเป็นปัญหา เวียดนามให้บริการคุณในราคาที่ถูกอยู่แล้วนะ และการเพิ่มเงินให้กับคนขับอีกเล็กน้อย มันก็คงไม่ได้เสียหายจนเกินไป เปิดมาสักขนาดนี้ ก็มีความเห็นอื่นๆนะครับ เข้ามาตอบต่อเนื่องกัน โดยคุณลีอานะก็เข้ามาบอกว่า งั้นเวียดนามก็ขึ้นราคาให้เท่าไทยตั้งแต่แรกไปเลยสิหรือไม่ก็บวกราคา แล้วก็ช่วยบริการให้ประทับใจ อยากให้เอาเงินที่มันแพงขึ้นเนี่ย ไปพัฒนาภาคบริการ ขอเพียงอย่างเดียวเลยก็คือมาตรฐานบริการในเวียดนามเอาให้ได้แบบไทยนะ ต้องดีเท่าไทยให้ได้นะ รู้ใช่ไหมว่าประเทศของคุณมีคนทำให้การท่องเที่ยวในประเทศต้องมานั่งลุ้นอยู่ตลอดเลย เวลาท่องเที่ยวเข้ามาว่า แต่ละวันจะมีเรื่องจุกจิกอะไรบ้างที่คาดไม่ถึง โดยขณะเดียวกันนะครับ ต่างชาติที่เขาชมไทยนะครับ แต่ก็ไม่ได้กล่าวโทษเวียดนามนะเขาก็บอกว่า เวียดนามถ้าปรับบริการได้เหมือนไทยนะ บริการได้ดีเหมือนในไทยทำได้ยอดเยี่ยมก็จะเป็นแบบไทยได้เลยนักท่องเที่ยวจะยอมจ่ายให้กับคุณเอง คุณเชื่อไหมว่าในไทยนะมีคนยอมจ่ายให้กับประเทศแห่งนั้นได้ เพราะว่าพวกเขาประทับใจและมีความพึงพอใจมากๆ จึงทำให้ไทยนะมีคนกลุ่มเดิมๆวนเวียนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศอยู่เสมอ ซึ่งมันรับกับการที่จำนวนนักท่องเที่ยวก็ยังคงเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลย ผมเชื่อว่าเวียดนามประเทศของคุณก็จะทำได้ดีเช่นกัน เพียงแค่บริการด้วยความจริงใจ และมันต้องส่งผลในสเกลทั่วประเทศด้วย ต่างชาติคนถัดมาครับเข้ามาบอกว่าอีกนิดเดียวนะก็ทำได้เหมือนไทยแล้ว เอาแค่เรื่องบริการไม่ต้องไปทำถนนหนทาง หรือความสะดวกความทันสมัยหรอก เอาเรื่องงานบริการเลยผมคิดว่าประเทศคุณก็ดึงดูดได้ไม่ต่างจากไทย ตอนอยู่ที่เวียดนามผมไปทานอาหารในร้านแห่งหนึ่ง พวกเขาทำอาหารได้ดีมากๆเลยนะ ผมกำลังจะชมอยู่แล้วว่าคนเวียดนามเนี่ยก็ทำอาหารอร่อยดี แต่พวกเขามาตกมา เพราะว่ามาคิดราคาค่าอาหารกับผมโดยแบบตั้งใจรวมออกมาให้มันราคาสูง สูงกว่าที่สั่งเอาไว้มากเลย โอเค ผมไม่ว่าอะไรนะ ถ้าที่เมืองไทยประทับใจผมก็ให้ทิปเพิ่ม และคนไทยก็คิดราคาตามที่เราสั่งจริงๆ แต่บางร้านในเวียดนามน่าจะเป็นความบังเอิญของผมเองที่ไปเจอกับร้านที่คิดราคาเหมือนกับพวกเขาจะรวมทิปมาให้เราเลยยังไงก็ไม่รู้ มันเกินจากที่เราสั่งนี่นะ ไม่รู้ว่าไปเอาแผนการทำเงินแบบนี้มาจากไหนกัน แต่ทีนี้มันก็เป็นประเด็นอีกเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนว่าชาวเวียดนามบางคนเขาจะรู้สึกว่าพูดตรงเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ โดยคนนี้ก็ ผมมองว่าเป็นวัฒนธรรมการพูดที่มันตรงไปตรงมาแตกต่างกันนะ ชาวเวียดนามบางคนเขารู้สึกว่าที่ต่างชาติพูดกันมาเนี่ยมันตรงเกินไปหรือเปล่า เอาไปเทียบกับเพื่อนบ้านอีก คือเวลาฝรั่งไม่พอใจนะครับ ก็จะเล่าประสบการณ์กันแบบตรงๆมากๆ ชนิดที่ไม่อ้อมค้อมกันเลย แต่ถ้าว่าชาวเวียดนามคนนี้ครับ เขาบอกว่าคุณอาจแชร์ประสบการณ์ได้นะ แต่ก็ควรจะใช้คำพูดให้ดีกว่านี้ โอ้โห มันส่งผลต่อคนที่เข้ามาอ่านนะ พวกเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเจตนาที่ทำเงินกับคุณอะไรมากมายหรอก เพียงแต่สถานการณ์มันควบคุมไม่ได้จริงๆ มันเป็นการปฏิบัติที่แตกต่างกันในแต่ละที่ด้วย โดยต่างชาตินะครับก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า เห็นได้ชัดว่าคุณยังไม่โอเคกับการที่เราพูดอย่างตรงไปตรงมา ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวก็คงตกใจไม่น้อยนะ กับการเบี้ยว กับการที่ไม่เป็นตามที่คุยกันไว้ แบบที่เจอในประเทศของคุณ ผมชอบประเทศคุณนะ บรรยากาศดูน่าประจนภัย บรรยากาศดี บานาฮิลนี่เป็นอะไรที่ผมชอบ เป็นสถานที่ที่สวยงามแห่งหนึ่ง ผมอยากให้เวียดนามพัฒนาด้านการบริการ อย่างน้อยๆให้ดีแบบไทยเนี่ยแหละ ไทยอยู่ประเทศใกล้ๆ แล้วผมก็เคยไปมาบอกด้วยความหวังดี แล้วลูกค้าจะกลับไปที่ประเทศคุณอยู่เสมอ แบบที่มันเกิดขึ้นในเมืองไทย ใครๆก็อยากไปเที่ยวอีกครั้งอยู่เรื่อยๆ ชาวเวียดนามก็เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่าคุณสามารถรายงานปัญหาที่เจอได้นะ แต่โปรดอย่าเปรียบเทียบกับประเทศที่ทำได้ดีกว่าอย่างไทยเลย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยใหญ่โตกว่ามากๆ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยก็ได้รับการพัฒนามาแล้ว ในขณะที่เวียดนามเนี่ยเพิ่งเริ่มต้น ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ชาวเวียดนามทุกคนนะที่พวกเขาจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีการบริการในระดับที่ดีเมื่อเทียบกับภาคการท่องเที่ยวของไทย คนนี้นะครับก็เลยบอกว่ามันก็เลยเกิดความน้อยใจไม่น้อยได้นะ คือในเวียดนามคุณก็ต้องเปิดใจด้วยว่ามีคนที่พยายามจะทำให้บริการในเวียดนามนั้นดีมากขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าพวกเขาได้มาอ่านแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คงจะเสียกำลังใจไม่น้อยถ้าได้มาอ่าน โดยคุณลีอาเองนะครับก็เข้ามาอธิบายด้วยเช่นกันนะว่า อันที่จริงเรื่องนี้ในประเทศไทยก็มีคนทำเสียชื่อนะ คือยังมีให้เห็นอยู่ ในประเทศไทยก็มีคนที่ทำให้นักท่องเที่ยวผิดหวังด้วย ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเนียบอะไรขนาดนั้นจนเวียดนาม ตามไม่ทัน มีให้เห็นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยอยู่ตลอด แต่เพราะว่า ในประเทศไทยพอมีคนพูดถึงการเบี้ยว การเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย หลายครั้งมันเป็นข่าวเลย แล้วก็ทำให้ไทยต้องปรับตัว เพราะไม่งั้นไทยเองก็จะเสียความไว้วางใจ นักท่องเที่ยวก็ไม่อยากมา นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยพัฒนาการท่องเที่ยวมากขึ้น และเปลี่ยนแปลงได้จนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยดูทำได้ดีมากๆ เพราะปัจจุบันพวกเขาเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ปรับกันมาเรื่อยๆ ไม่มีใครเอาเปรียบนักท่องเที่ยวจนรู้สึกไม่ประทับใจอะไรขนาดนั้น คือถ้ามันเป็นประเด็นขึ้นมาจะได้รับการพูดถึงมากๆในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่คนไทยก็ใส่ใจด้วย พวกเขาอาจจะเสนอบริการราคาที่สูง แต่เมืองไทยหลายครั้งพวกเขาจะคุ้มค่าด้วย ประทับใจด้วย ฉันจึงอยากให้เวียดนามไม่ต้องนำเสนอแค่ความราคาถูกแล้ว แต่ช่วยทำราคาให้เหมาะสม โดยไม่ต้องสร้างความผิดหวังให้กับคนที่คาดหวังว่าจะต้องจ่ายถูก สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ฝรั่งบอกว่าเมืองไทยนี่ก็เปลี่ยนไปแล้วนะ เมืองไทยไม่มีกันแล้ว แต่เวียดนามนะฮะ ชาวเวียดนามบางคนก็ยอมรับนะครับ แล้วก็จะแก้ไข แต่บางคนก็กลัวที่จะพูดตรงไปหรือเปล่า แบบว่าคนที่เข้ามาอ่านคนที่ทำดีๆนี่ก็น้อยใจได้นะ อันนี้ก็เป็นในกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในเวียดนามเลยนะ แน่นอนว่าก็จะมีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งไกด์นำเที่ยวสารพัดคนนะครับที่เขาก็อยู่ในกลุ่มนี้กันอยู่แล้ว สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ ถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถเลือกดูคลิปอื่นๆได้เลยนะครับ ผมอัพไปหลายร้อยหลายพันเรื่องราวแล้วหลากหลายหัวข้อนะครับ สามารถเลือกหัวข้อที่สนใจที่จะรับชมต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ